สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ทักทายกันบรรยากาศค่ำมาแลงมาละค่ะ พี่น้องคะ มาพ้อกันอีกจักคลิปเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ซอยเบิ่งซอยแชร์ บ่ว่าจะเป็นคลิป บ่ว่าจะเป็นโพสต์ค่ะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ มีหยังก็พิมพ์มาคือว่านะคะ ทักทายกัน ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ แล้วก็ขอบคุณพิเศษนะคะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พี่น้องคะ สาวน้ำยืนจอบส่องไปทางเฟซบุ๊กของแม่หน่อยค่ะ แม่หน่อย แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า พี่หน่อยเป็นหยังบ่ จั่งซี้เนาะ แม่หน่อยเป็นหยังบ่น้อ แฮ่งบ่ได้พ้อกันโดนเติบแล้ว แม่หน่อยโพสต์ขึ้นมาว่า เมื่อยส่ำใดก็สิสู้ แต่ว่ามีรูปลูกสาวยิ้มเนาะ เป็นกำลังใจ สู้ได้ อยู่ได้เนาะ แม่หน่อยจนฮอดมื้อนี้ คือว่านั่นล่ะ ก็ด้วยรอยยิ้มจากลูกสาวนี่แหละเนาะ แม่หน่อยเอ๋ยนะ เป็นอีกหนึ่งแฮงใจแล้วกันนะคะ รอยยิ้มอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เฮ็ดให้คนมีพลังพี่น้อง เบิ่งยามใดแล้วเฮามีความรู้สึกว่าเฮามีความสุข เป็นรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ยิ้มงาม เป็นคนที่ยิ้มสวยนะคะพี่น้อง ยิ้มแบบเต็มที่ แบบยิ้มเปิดใจอีหลีน่ะ ยิ้มแบบจริงใจ เขาเอิ้นว่ายิ้มแบบจริงใจอีหลีนะคะ เฮาเบิ่งยามใดเฮาก็มีความสุขพี่น้อง รอยยิ้มนี่ล่ะที่เติมเต็มความสุขให้กับแม่หน่อยเนาะ แม่หน่อยเนาะ นี่ เมื่อยส่ำใดก็สิสู้ว่าซั่นนี่ ย้อนมีลูกสาวเคียงข้างนะคะพี่น้อง เบิ่งรูปนี้แล้วก็ยิ้มไปนำซะแล้วพี่น้องเอ๋ย ยิ้มไปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่น้องคะ แม่หน่อยก็ได้ไปแชร์นะคะ ไปแชร์ในส่วนของ เขาเอิ้นว่าบทความเนาะ บทความพี่น้องคะ แชร์มาเรื่องเกี่ยวกับ อ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าเกิดหยังขึ้น มีไผ เอาเว้ากันตรงๆเลยเด้อพี่น้อง มีไผไปยืมเงินแม่หน่อยบ่จั่งซี้ ยืมแล้วบ่คืนบ่ หรือจั่งใด เพราะว่าแม่หน่อยแชร์โพสต์นี้พี่น้องคะ แชร์โพสต์นี้ ซึ่งโพสต์นี้นะคะ เพิ่นโพสต์ไว้ว่า น่าเสียดายที่บางครั้งมิตรภาพดีๆ ถูกตัดขาด เพราะเรื่องเงินเงินทองทอง บางคนสนิทกันมากขึ้น แต่ความเกรงใจกลับลดลง มักง่าย เอาแต่ได้ นึกถึงแต่ตัวเอง ตอนเดือดร้อนสารพัดจะสรรหามาพูดให้ดูน่าสงสาร พอถึงเวลาต้องคืน ตีมึน ทำไม่รู้ไม่ชี้ หนักกว่านั้น ประเภท ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย แต่ใช้ชีวิตเหมือนไม่มีหนี้ ไม่มีภาระ คิดแค่สนุกไปก่อน อะไรจะเกิดตามมาช่างมัน คุณคิดได้ ถ้าคุณไม่ไปรบกวนใคร คุณทำได้ ถ้าเงินนั้นคุณหามันมาได้เอง คุณเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเป็นแล้วไม่มีใครเดือดร้อน คุณไม่มีสิทธิ์ไปเอาเปรียบใคร เพราะคิดว่าเขามีมากกว่า เขาไม่ได้ลำบาก มันเป็นตรรกะที่โคตรมักง่าย เขามีมากกว่าแล้วไง เขาไม่ได้มีหน้าที่หาเงินมาให้คุณยืม เขาไม่ได้มีหน้าที่ต้องมานั่งรับรู้ความลำบากของคุณ ชีวิตใครชีวิตมัน อยากสบาย อยากใช้ อยากโชว์ ต้องหาเอง อย่าให้มิตรภาพดีๆ ต้องมาเสียไป เพราะความสับปรับไร้ยางอาย คำพูดที่ว่า ไม่มีเงินไม่มีเพื่อน ไม่จริงเสมอไป บางคนมีเพื่อนแต่ไม่รักษาไว้ เพราะตัวเองเห็นแก่ได้ เห็นแก่เงิน แม่หน่อยแชร์โพสต์นี่นะพี่น้อง สาวน้ำยืนอ่านนี่มีความรู้สึกว่า ถ้าบ่มีคนไปยืมเงินแม่หน่อยเนี่ย แม่หน่อยบ่น่าจะเอามาแชร์นะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ แต่ถ้าเรื่องนี้เนาะ สมมุตินะ ว่ามีไผไปยืมเงินแม่หน่อยหรือเปล่าจั่งซี้ ถ้ามีอีหลีจั่งซี้ ก็ฝากไปถึงผู้ที่นะคะ ไปยืมเงินเพิ่น เฮาต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องคืนเพิ่น ความบอบช้ำ ความเจ็บช้ำหม่องนี้ สาวน้ำยืนก็เคยมีประสบการณ์พี่น้อง บอกได้เลยว่าสาวน้ำยืนก็เคยเจอ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย ตีมึน ตีมึน คิดแต่ว่าเขาสุขสบาย น่าจะคิดแบบนั้น สิ่งที่เอามาค้ำประกันไว้ เอาไม่ได้ ยึดไม่ได้ เขาขู่เฮา ทั้งๆ ที่เขาเป็นลูกหนี้ ป๊าด พี่น้องคะ สารพัดที่จะบรรยาย บ่อยากบรรยายว่าซั่นเถาะ เว้ามาแล้วมันเจ็บ เว้ามาแล้วมันเจ็บ เรื่องให้คนยืมเงินนี่พี่น้อง ถ้าสมมุติว่ามีไผไปยืมเงินแม่หน่อยเด้อ ให้คิดเห็นเถอะนะคะ เพิ่นก็หามายากลำบาก ลูกเพิ่นก็ทำงานจนว่าคือกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปคืนเพิ่นซะ เอาไปคืนเพิ่นซะ แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นเพียงบทความที่แม่หน่อยแชร์มาให้เฮาได้อ่านเบิ่ง ก็อาจจะไปโดนใจ หรือว่าอาจจะไปเข้ากับชีวิตผู้ใดหลายๆ คนนะคะ หม่องนี้ก็เป็นกำลังใจกันต่อไป เดี๋ยวมาเบิ่งคอมเมนต์จักนิดนึงพี่น้องคะ คอมเมนต์ที่เข้ามาใต้โพสต์นี้นะคะ ที่เพิ่นแชร์มา ถูกต้องที่สุดครับ เพิ่นว่านะคะ ส่วนหลายก็จะยกแบบเยี่ยมมาเลยทีเดียวเนาะ กำลังใจค่ะแม่ ถูกที่สุดค่ะ เพิ่นว่านะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หน่อย จริงที่สุด เพิ่นว่า สู้ๆ คุณแม่ ว่าซั่นเนาะ ถูกต้องที่สุดแม่ กำลังใจ เพิ่นว่านะคะ มาเป็นกำลังใจให้หลายเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้เสมอนะแม่หน่อย ใช่ค่ะ เพิ่นว่าเนาะ หอบหัวใจมาสนั่นเลยทีเดียวเนาะ มาเป็นกำลังใจให้แม่หน่อย ถูกต้องที่สุด การต้องเป็นคนที่ถูกยืมนั้นลำบากใจมากๆ เจอกับตัวเองหลายครั้ง จะให้ก็กลัวไม่ได้คืน จะปฏิเสธก็พูดไม่ออก กำลังใจครับแม่หน่อย เพิ่นว่านะคะ แม่นค่ะ จักสิว่าจั่งใดคือว่าเนาะพี่น้อง ถูกค่ะ อ้าว นี่ หลายคนพิมพ์ข้อความมาเป็นกำลังใจ ถูกต้องที่สุดเลยจ้ะ เพิ่นว่าเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ คุณหน่อยว่าซั่น ข้อยภูมิใจแท้แทนคุณหน่อยที่มีลูกเป็นคนดีมากๆ เป็นอภิชาตบุตรมาเกิด ทำให้พ่อแม่มีความสุข มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจ้า ที่สุดครับ ใครไม่เจอกับตัวจะไม่รู้ คนที่ถูกยืมกลับเป็นทุกข์เสียเอง อันนี้แม่นอีหลีพี่น้องคะ แม่นอีหลีค่ะ คนที่ถูกยืมเนี่ย คนที่ถูกยืมเนี่ย เป็นทุกข์พี่น้อง ทุกข์แบบใด ทุกข์แบบบ่ฮู้จักสิบรรยายพี่น้องคะ บ่ฮู้จักสิบรรยาย อดีตประสบการณ์ตรง สาวน้ำยืนเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นประมาณคล้ายๆ กัน ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เคยเจออยู่บ่ ยืมนะคะ ยืม บ่ว่าจะหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลายแสน หลักล้าน พี่น้องคะ โดนมาแล้วเจ็บมาเยอะนะคะ พี่น้องเจอคือกันบ่ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ขอให้ทุกคนได้คืนเด้อค่ะเด้อ ท่องคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือว่าเนาะ ให้ได้เงินคืน อีหล่าอุ๋งอิ๋งเอ้ยเนาะ ผู้ใดยืมไปบ่ว่าจะหลักใด ให้เขาคิดได้ ให้เขาเอามาคืนนะ ให้เขาเอามาคืน อุ๋งอิ๋ง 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 สาธุ คือว่านี่ล่ะนะคะ ท่องคาถาอีหล่าเลยค่ะพี่น้องค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ สงสัยแล้วล่ะพี่น้อง แม่หน่อยนะคะ น่าจะเจอประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่สาวน้ำยืนไปเห็นในเฟซบุ๊กของแม่หน่อยนะคะ กะเอามาเว้าแล้วกะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ผ่านช่องทางนี้ไปถึงแม่หน่อยนำ สู้ๆ นะคะ สู้ๆ เนาะ มีลูกสาวยิ้มแฉ่งนะคะ เขาเอิ้นว่าเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยนะคะ สู้ต่อไปแล้วก็ให้ได้เงินคืนไวๆ นะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ